ดอ
อ้าเจอเว้ย
เอาไหม
เอ้า
วิดับเบิล
โหมีดตกฝั่งนู้นถอยก่อนพี่ถอย
ดีแซ ดีแซไงล่ะ
พี่มันมาตกฝั่งเนี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงมานี่ มาให้กูตบให้หนำใจ
เออเออเออ เอาหนีไปไหนอ่ะ
กองจับกองจับ
หนีไปไหน
อ้าวตัดทำไมอ่ะพี่สาว
เอ้า
โอ้ยขอแอซิดหน่อย
ฮะ คือเวลสองคิวละ
เดี๋ยว
อุตส่าห์เดินออกไม่ให้โล่ไม่ระเบิดโล่ไม่ระเบิดเลย
โหเกือบตายนะ
ไม่ไทยแท้
โอ้กลางไม่น่าเจียวอ่ะแต่มันลึกไปหน่อย
ไปแล้วหนึ่ง
กลัวเหรอ
อุ้ย
เฮ้ย เอาวะ
อุ้ยเท่อะ อ๋อเจ้าเท่เหลือเกินแอคเตอร์
<laughs> อ๋อเจ้า มองไม่เห็น โหไม่ตาย โอ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
รออีกรอบรออีกรอบรออีกนี่อีกรอบ
นี่วอร์ดเหรอ
กัดแม่งเลยสัส
บวกกันยังไม่จบเลยวะเวยลงนะเวยลงนะ
ติด
เวยเวยเวย
มันหวาด
ไปลงไปลง
เอาเวยก่อนได้ไหมเอาเวยก่อนเอาเวยเอาเวยปิดเวยอยู่
มันเลย สี่วิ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 
ไม่รอดแน่มึงไม่รอดแน่
โหอีดอก
ไอ้ ไหวปะไหวปะ ไหวปะ
ไม่ต้องสนใจคือแค่รีบมันเสีย
อ๋อ
ป่วยแล้วสัตว์
โอ้โหโอ้นิดเดียวใครก็ได้
ใครใครก็ได้โอ้ยเฮ้ย
คือมันต้องระเบิดได้แล้ว เขาหยิบเรียวหน้ามาไม่ได้จันหน้า
หวัดดีค่ะ
โอ้
รีบมีเสียงนะ
พี่พี่ข้างหลังไปอยู่ โอ้ยใครวะ
ไบอาร์ไบอาร์ไบอาร์โดนใครวะเฮ้ยโดนกูโดนกู
ไปละ
มาพี่บัสมาก่อน
มีวัดได้
ดูได้
เออ พี่ดีมถอยก่อนมา
ดีไม่มีเลือดดี
จบไหมอ้าวจบ
ตายแล้วแหละ เฮ้ยเฮ้ยกลับไหมคำถามนั้น
คาอยู่ในใจไปแล้วจ้า
แต่ถ้าสู้เขาได้หรอกมังกรตัวเองดาบหัก
อ๋อ
มันหวาดอะ
อ่ะ
อันตีใส่มันได้ไหม
แขวนทำไมวะน่ะ
ผมเดินมังกรดีกว่ามีสแกนปะ
นี่
อ๋อ
What the fuck
อีดอก มึงยังจะได้คิวอีกเหรอ
ขนาดตายยังได้คิวสบายสุดไม่ต้องใช้ skill อะไรเลย
ลงไปล่างปิด
จริง มาหาแม่มึงเหรอใบอาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแตกเลยเหรอ
ฟาดอยู่ฟาดอยู่
เอาเอาเอา
ไออานใจดีเนาะคนตีองค์กรรอไว้ด้วย
จริง
อาตีไปให้เรามามาเอามาเอาอย่างเงี้ย
เอาทีหลัง
ใจบุญสุนทานจริง
มึงไม่รอดแล้วไป ไป
แต่จะไปดีเฮ้ยรับรับอุ้ยไม่รับอ่ะโดนพี่บัสเปล่าวะ
โอ้ใช่ด้วย
ชวนตายเนี่ย
อ้าว โดนพี่บัสพุ่งไปนู่นเลย
เดินมาโดน
แล้วมันโดน โดนแล้วโดนปะ
ได้ได้ได้พี่สู้ได้
โดนผลักติดกำแพง โอ้ยเบลเบลเบล
โอ้ย
เออหัวขาดไปดิ
ตลกอ่ะ
โอ้โหสุดยอด
ไม่น้องอะไรไม่โดนด้วยเหรอ
แต่ว่าแต่ว่านี่มา
จะไปรับ
นี่มานี่มา
อี
ทีเดียว
กลิ่นเมนไหลมีคนเมนไหล
เอ้า อีไม่ทัน
นี่นี่นี่โอ้โหสวยโอ้โหสวยมาก
โอ้ย
เว้ย ไปห้าแล้ว
พี่อ่ะ
ฮะ
แบลบอลหาใส่ใครออกไปเลยบน
ยืมมาแล้วพี่นาว
ข้างหลังอยู่ต่อได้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 
อืม โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
ไม่ ปล่อยละ
อันติดตอน
โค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 
ตาย ไปกรีดกันนิดหนึ่ง
เอออ๋อพี่เจอพี่เจอความลับไอ้นี่เว้ย ulti มันติดมันติด on hit ด้วยแล้วคาเคนก็ติด
คือใครอ่ะ
ulti
ติดกับวาวิก
วอลวิกอ่ะพี่ว่าอยู่ทำไม ulti ที่แรงอย่างว่ามันแปะแปะแปะ
ไม่ตอนนี้ท็อปกูหลุดอ่ะดึงท็อปกูกลับมา
นี่มันคือ
ไม่
โอ้ยมีรักป้อมบนเกิร์ดไอทอกเอาไม่ใช่ไอทอกเหรอ
ไม่ มันยังอยู่ ใช่ไหมอ่ะอันนี้อันติแล้วแต่ไปอาอยู่
โอ้ยมันไม่ตายกูสักตัวเลย
แม่งอห้าเลย
ตาย มีติดกระจายน่าจะตาย
โอ้
โอ้ย
ฮะ ฮะ
เปียหาย
อะไรวะเนี่ยแป๊บเดียวเอง
ใจเย็นนะเบลนะ ตามมันทัน
เบลโดนเบลโดน อันตีอันตี สวย
สมมติเราบิงมาหากูกูตายแตก งงเลย
ตามอยู่พี่ตามอยู่
เฮ้ยสวย
สวยมากสวยมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โห
สูเราบิงมาแอ๊กกูตาย
<laughs> ไปมังกรคนนี้
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่แปลมังกรเอง
มันเคลียร์คลิปแค่ตรงนี้แหละแค่
ถ่ายดีกว่าพี่
เอาอาถอกก่อนเอากัน
ว้าย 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 พี่บัสลองทิ้งแล้วนะพี่
เอาไปเถอะ มันจะเอาแค่พี่ด้วยเหรอมันไม่เอาเราด้วยนะ
<laughs> ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน
มันจะมานี่มันจะมานี่ สวย รับได้
มีเมียวจากที่เหมียวจากที่
รับ
ตัดแม่งเลยเหี้ย แม่งอะ
เอาดิเอาดิไฮไลท์สี่วีห้า
นี่
นี่
ต่อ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 
แป๊บนึง
ไม่ไม่ถึงโอ้ยแถบเหี้ยอะไร
เฮ้ยตีลูกบอลนี้ไม่ได้อ่ะกดผิดติด
โอ้ยไอ้นั่นมาได้ได้ได้
ถอกถอกมาใจเย็นใจเย็นเลือดพี่
ได้นี้
เอา
บาง
มามา
ออกมา
เลือดพี่บาง
มามา
ได้สวยเบล
อีกไหนแล้วอีกไหนแล้วอีกไหน
โถอันตีหนีไปเลยเอ้ยเคลินเคลินลง
มานาหมด ไม่ตอนไปแล้ว
ตายเลยเหี้ย
โอ้ยขอบคุณมากแบบ
Double kill.
ขอบคุณ
Triple kill.
บาลอนไหมบาลอนไหมถอยมาบาลอนไหม
มาก่อนนะมานะ
ถอยมาบาลอน
โอ้ ไปดีกว่า ไปเยอะไปเยอะ โอ้
เราต้องปล่อยมัน
มาดิเพนตาคิวกู
รอด
เพนตาคิวกู
เดี๋ยว
หมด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 
ดูเรื่องก่อน
เพนตาคิวกู
หมด ยอมไม่ยอมไม่ยอม
นี่
อ่าเฮ้ย
ยอม
มาดิ
มาแล้วมาแล้ว
เอาเพนตาคิวกูขึ้นมา เอาเพนตาคิวกู เพนตาคิวกู
แถบ
เพนตาคิวกูกูอยู่ทางนี้ แล้ว pentakill อะ
ไม่ได้
เป็นเทคนิคเอาไปเชอรี่
พิมพ์เองอะพิมพ์เอง
pentakill อยู่ไหนเอาไปต่อเองเหรอ
ไปตัดต่อเอาก็ได้
ตัดต่อย
Pentakill.
ยังไงไปอีกรอบนึงอ่ะ
โอ้
ไม่
ที่คิวเต็ดด้วย
เล่นเล่นมันหน่อย เออ
ปั่นจะตาย ปั่นจะตายเอง
ไม่อาสาย
จบอย่างนี้
ต้นนึงนะ ไม่อาสายแล้ว